กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของสองผัวเมียคู่หนึ่ง ผัวชื่อเขียว เมียชื่อจุ๋ม ทั้งสองคนแต่งงานอยู่กินกันมาหลายปี ก็ปรากฏว่ายังไม่มีลูกด้วยกันสักคน ทั้งที่ต่างคนก็ต่างสุขภาพดี ไปตรวจกับหมอที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย ก็ปรากฏว่าไม่มีใครเป็นหมันแม้แต่คนเดียว แต่ก็แปลกใจจริงๆครับทำไมทั้งคู่ถึงไม่มีลูกด้วยกัน ด้วยความสงสัยจุ๋มจึงได้ถามกับเขียวคนเป็นผัวว่า พี่เขียวจ้าพี่เขียว อะไรเหรอจ้าน้องจุ๋ม เนี่ยเราอยู่กินกันมาเป็นสิบปีแล้วนะจ๊ะพี่ ลูกสักคนก็ไม่มีอ่ะ พี่ไม่นึกแปลกใจบ้างเหรอจ๊ะ มันจะเป็นเพราะเป็นเวรเป็นกรรมหรือเปล่าอ่ะพี่เขียว มันไม่ใช่เวรกรรมหรอกจ้ะจุ๋ม คงจะยังไม่ถึงเวลามีกระมัง อดทนอีกสักหน่อย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกเราพร้อมเมื่อไหร่ ก็คงจะมาเกิดเองแหละ อ่ะ ทำไมพี่พูดอย่างเงี้ย ลูกจะพร้อมได้ยังไงอะพี่ เราต่างหากเราเป็นคนทำอะถ้าเกิดว่าเราทำบ่อยๆอะเราอาจจะมีโอกาสได้ลูกก็ได้นะพี่ โอ้โห จุ๋ม นี่ยังไม่บ่อยอีกเหรอ พี่อะ take care จุ๋มวันเว้นวันขนาดเนี้ย ยังไม่ถือว่าบ่อยอีกเหรอ ก็ยังนะสิจ๊ะพี่ หรือว่าพี่ต้อง take care จุ๋มทุกวันน่ะ โอ้โห ถ้าแบบเนี้ยพี่ไม่ไหวแน่เลยอะโธ่พี่เขียว แค่เนี้ยก็มีปัญญาหึไม่เห็นจะได้เรื่องเลย ก็มันจริงนี่จ้าจุ๋ม แบบเนี้ยใครจะไปไหวอะ ใช่ ไปหาหมอ หมอก็ว่าเราสองคนน่ะสุขภาพดี ไม่มีใครเป็นหมันสักคน แต่เอ๊ะทำไมถึงไม่มีลูกนะจ๊ะพี่ หรือว่า หรือว่าอะไรจ๊ะ หรือว่าเราสองคนจะไม่มีบุญมีวาสนา จะได้มีลูกด้วยกันละจ๊ะ จุ๋ม บ้าเหรอจ๊ะพี่ มีลูกมีเต้ามันไม่เกี่ยวกับบุญญาวาสนาหรอก เอาอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวจุ๋มว่าลองไปปรึกษาแม่ดูก่อน เผื่อแม่จะมีวิธีดีๆนะจ๊ะพี่ จ้ะ ถ้าอย่างนั้นก็ลองดู หลังจากนั้นจุ๋มก็เดินทางไปหายายแจ๋วที่บ้าน สวัสดีจ้ะแม่ อืมสวัสดีเว้ยแจ๋ว มาหาครูทำไมวะเนี่ย แม่ ฉันมีเรื่องกุ้มใจอยากจะปรึกษากับแม่อะ เรื่องอะไรของมึงอ่ะ คือว่าฉันกับพี่เขียวอ่ะอยู่กินกันมาเป็นสิบปีแล้วอะแม่ แล้วทำไมอ่ะ ก็เราสองคนไม่มีลูกนะสิจ๊ะ นี่มึงสองคนตั้งใจทำหรือเปล่าเนี่ยฮะ ก็ตั้งใจสิจ๊ะแม่ อะไรอะไรที่เขาว่าดีอ่ะ ฉันก็หาให้ผัวฉันกินหมดทุกอย่างอ่ะ ยาโดบยาอะไรอ่ะ ฉันหาให้กินหมดเลย ไม่ใช่ กูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นกูหมายความว่าพวกมึงอะทำกันเป็นหรือเปล่าโหยอย่าให้แม่ต้องสอนเลยไอ้เรื่องแบบนี้สอนไปมันก็ไม่ดีอ่ะมันจะออกแนวลามกสิบแปดบวกเด็กๆฟังช่องนี้ก็เยอะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลามกนะ ฉันก็ทำเป็นนะจ๊ะแม่ฉันก็เปิดดูหนังบ่อยๆอ่ะหนังอย่างว่าฉันก็ทำตามเนี่ยก็ไม่เห็นจะมีลูกนะจ๊ะแม่ เอา แล้วแบบเนี้ยมึงมาหากูแล้วกูจะช่วยอะไรมึงได้เนี่ยฮะ ก็ฉันอยากจะมาถามแม่ดูอ่ะเผื่อแม่มีประสบการณ์อ่ะอ๋อกูนึกออกพอดีเลยเว้ยแจ๋ว เอาอย่างนี้ไหมเล่ามึงลองไปหาหลวงพ่อที่วัดสิ หลวงพ่อหลวงพ่อจะช่วยอะไรฉันได้ล่ะแม่แกบวชเป็นพระแกจะมีปัญญาทำอะไรฉันน่ะ <laughs> ไม่ใช่แจ๋วไม่ได้หมายถึงหลวงพ่อที่เป็นคนมาบวชกูหมายถึงหลวงพ่อหลวงพ่อขาวที่เป็นพระประธานในโบสถ์นะ มึงไปหาท่านดู ลองไปขอดูนะเว้ยมีหลายคนแล้วนะไปขอลูกกับท่านน่ะได้สมใจนึกกันหลายคนเลยทีเดียวแล้วเว้ยเออมันจะไม่งมงายไปเหรอจ๊ะแม่แม่จะให้ฉันไปขอลูกกับพระประธานเนี่ยแล้วท่านเป็นปูนเป็นอิฐท่านจะช่วยยังไงฉันได้อ่ะ อีนี่ปากไม่ดีมึงไม่ต้องไปก็ได้กูจะบอกให้นะว่าหลวงพ่อขาวว่าท่านศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินนะใครมาขอลูกขอเต้าอ่ะเป็นอันต้องสมใจทุกคนเนี่ยกูนึกออกพอดีเลยเอาอย่างนี้นะจุ๋มนะมึงลองไปปรึกษากับไอ้เขียวผัวมึงอ่ะลองไปลองดูวิธีที่กูบอกเนี่ย มันไม่เสียหายหรอกเงินทองอะไรก็ไม่ได้เสีย ไปพูดปากเปล่าถ้าได้ลูกได้เต้าก็ค่อยไปแก้บน เอาเถอะลองดู จะแม่ถ้าอย่างนั้นฉันจะลองไปพูดกับพี่เขียวเขาดูแต่ว่าเรื่องงมงายแบบนี้พี่เขียวแกไม่ค่อยเชื่อหรอกต้องลองกล่อมดูนะจ๊ะแม่อืมไปพูดไปบอกมันเถอะของไม่ได้เสียเงินลองดูก็ไม่เสียหายเว้ย จะแม่ หลังจากนั้นจุ๋มก็ได้เดินทางกลับมาหาไอ้เขียวที่บ้านอีก พี่เขียวพี่เขียว อะไรจ้าจุ๋มแม่เขาบอกว่าให้เราอะลองไปขอกับพระที่วัดนะจ๊ะพี่พระประธานในโบสถ์อะ อ๋อหลวงพ่อขาวน่ะเหรอ ใช่จ้ะพี่เห็นเขาว่าศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินน่ะผู้คนมากหน้าหลายตาทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่อะพี่คนกรุงเทพกรุงไทยก็เยอะแยะมากมายเดินทางมาหาท่านมาขอลูกขอเต้าอ่ะ ได้กันทุกคนเลยนะจ๊ะพี่ แล้วมันจะไม่งมงายเหรอจุ๋มเราไปขอพระ เออพี่ว่ามันไม่สมเหตุสมผลน่ะเนี่ยฉันก็พูดแบบนี้กับแม่นะจ๊ะพี่เขียว แล้วแม่ว่าไงอ่ะ แม่ก็บอกว่าให้เราลองดูมันไม่ได้เสียหายอะไรนี่จ๊ะเงินทองก็ไม่ได้เสียบนนิดๆหน่อยๆบนจะถวายพระไตรให้สักชุดก็พอลองดูนะจ๊ะพี่เขียวฉันอยากลองดูอ่ะ เออถ้าหากว่าจุ๋มอยากลองดูจุ๋มก็ลองเองก็แล้วกันแต่ว่าพี่คงไม่ไปอ่ะพี่อายคนน่ะใครๆก็รู้ว่าไอ้เขียวเป็นนักวิทยาศาสตร์ไอ้เรื่องแบบเนี้ยไม่อยากจะเชื่อถือเลยเพราะว่าของมันพิสูจน์ไม่ได้นะจ๊ะจุ๋มไม่ได้พี่เขียวพี่ต้องไปกับฉันพี่ถ้าไปบนน่ะมันต้องใช้พ่อกับแม่มันถึงจะเรียกว่าใช้ความสามัคคีของความเป็นพ่อเป็นแม่ขอหลวงพ่อท่านถึงจะเมตตานะจ๊ะพี่เขียว โอ้ยเอาเอา ได้ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปที่วัดกันก็แล้วกันนะจ๊ะจุ๋ม จ้าพี่เขียวแบบเนี้ยฉันรักตายเลย เออว่าแต่ว่าก่อนจะไปอ่ะคืนเนี้ยเราลองพยายาม ด้วยวิธีธรรมชาติดูสักครั้งดีหรือเปล่าอ่ะอุ๊ยพูดแบบนี้ฉันเขินนะจ๊ะพี่เขียววิธีธรรมชาติว่าสั้น ทำยังไงล่ะจ๊ะพี่ ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะเหมือนอย่างที่เราทำกันบ่อยๆอ่ะ ก็ทำอย่างว่ายังไงล่ะจ๊ะจุ๋มหีพี่อะพูดแบบเนี้ยฉันอายนะจ๊ะพูดกันว่าแสกๆไม่อายผีสางเทวดาไม่อายผีบ้านผีเรือนเลยอ่ะพี่เขียว โธ่จะอายทำไมใครล่ะก็เราอยู่กันสองคนเป็นผัวเป็นเมียกันด้วย เออถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเราเริ่มกันตอนนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวเย็นเนี้ยอาจจะได้รอบที่สองวันเนี้ยพี่ขอเบิ้ลเลยก็แล้วกันนะ อุ๊ยหัวเราะลามกเหลือเกินนะพี่เขียวก็ได้ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ไปล้างเนื้อล้างตัวก็แล้วกันเดี๋ยวฉันน่ะจะไปนอนรอในห้องนะจ๊ะพี่ จ้ะเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำจุ๋มไปนอนรอได้เลยเดี๋ยวพี่อ่ะจะจัดให้อย่างถึงขนาดเลยทีเดียวจ้า จ้าพี่เขียวฉันจะรอนะจ๊ะพี่ และหลังจากที่อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเสร็จไอ้เขียวก็เดินตรงเข้าไปในห้อง เสร็จแล้วจ้ะจุ๋มอุ๊ยโอ้โหเตรียมพร้อมเลยนะเนี่ยไม่ใส่อะไรซะด้วย ก็ใช่นะสิพี่อาบน้ำช้าเหลือเกินน่ะฉันร้อนฉันก็เลยถอดเสื้อผ้าออกอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะเตรียมพร้อมอะไรให้พี่ซะหน่อยอย่ามาขี้ตู่นะจ๊ะพี่เขียว แหมออดอ้อนชอเลาะเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นพี่ขอ take care เลยก็แล้วกันนะจ๊ะอุ๊ยวายปฏิแก๊สทำไมทำแบบเนี้ยกลางวันแสกๆอ่ะพี่เขียวก็จะรังแกจุ๋มอ่ะโถเอ้ยก็ตกลงกันแล้วนี่จ๊ะ มาอย่ามัวชักช้าอยู่เลยนะครับบรรยากาศกำลังดีเลย จ้าถ้างั้นก็แล้วแต่พี่เขียวก็แล้วกัน และสุดท้ายคนทั้งสองก็ได้ทำเรื่องอย่างว่ากันครับท่านผู้ฟัง หลังจากนั้นพอถึงตอนเย็นคนทั้งคู่ก็ได้จัดกิจกรรมอย่างว่าอีกเป็นครั้งที่สองสรุปว่าวันนั้นจัดไปสองผลงานเลยทีเดียวจนเช้าวันต่อมาเวลาประมาณเก้าโมงกว่าๆไอ้เขียวกับจุ๋มก็เดินทางไปที่วัด มุ่งตรงไปหาหลวงพ่อที่เป็นพระประธานภายในโบสถ์ก็คือหลวงพ่อขาวนั่นเองครับ พอไปถึงทั้งคู่ก็จุดธูปจุดเทียนบูชาหลวงพ่อขาว สาธุหลวงพ่อขาวหนูชื่อว่าจุ๋มเป็นเด็กในหมู่บ้านนี้ตั้งแต่เล็กจนโตจุ๋มไม่เคยขออะไรหลวงพ่อเลยเนี่ยวันนี้จุ๋มกับผัวเดือดเนื้อร้อนใจเหลือเกินเจ้าค่ะหลวงพ่อ อยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อสักหน่อยอ่ะ จุ๋มกับผัวอยู่กินกันมาสิบปีแล้วเราสองคนก็ยังไม่มีลูก หลวงพ่อเจ้าค่ะ ประทานลูกให้เราสองคนด้วยนะเจ้าค่ะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เจ้าค่ะ ถ้าหากว่าได้สมใจแล้วว่า เราสองคนสัญญาว่าจะเอาผ้าไตรมาถวายหลวงพ่อหนึ่งชุดนะเจ้าค่ะ หมายถึงว่าเราต้องบนใช่ไหมจ๊ะจุ๋ม เงียบๆสิจ๊ะพี่เขียวอย่าพูดสิเดี๋ยวหลวงพ่อท่านไม่พอใจนะจ๊ะ จ้าจ้า พี่ก็แค่สงสัยอ่ะ เอาละเสร็จพิธีละกลับกันเถอะจ้ะพี่เขียว จ้ะน้องจุ๋ม และในขณะที่จุ๋มกับไอ้เขียวกำลังจะเดินทางกลับ ขณะที่เดินพ้นธรณีโบสถ์ไปแล้วก็ปรากฏว่ามีหลวงพี่รูปหนึ่งเดินมาเห็นคนทั้งสองคนพอดีและก็ดูเหมือนว่าหลวงพี่รูปนั้นจะรู้จักไอ้เขียวกับจุ๋มด้วยจึงได้เอ่ยปากทักทาย เอ้าเป็นไงล่ะทิดเขียวเดินทางมาทำไมถึงวัดแต่เช้าเลยเนี่ย อ๋อนมัสการขอรับหลวงพี่คือว่าผมกับเมีย มาบนบานศาลกล่าวมาขอลูกกับหลวงพ่อขาวนะครับ อ๋ออย่างนั้นเองหรอกเหรออืมท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะใครมาขอเนี่ยได้กันทุกคนเลย แล้วว่าแต่ว่ารู้หรือเปล่าเล่า ถ้าหากว่าได้ลูกแล้วเนี่ยมันมีข้อห้ามนะทิดเขียวจุ๋ม ข้อห้ามเรื่องอะไรเหรอเจ้าคะหลวงพี่ ก็ข้อห้ามที่ว่าถ้าเกิดว่าหลวงพ่อท่านประทานลูกให้ไปแล้วว่า ลูกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยด่าว่าก็ไม่ได้หรือจะเฆี่ยนตีก็ไม่ได้นะหลวงพ่อท่านไม่พอใจ เอ้าแล้วถ้าเกิดพวกเราดุด่าลูกหรือเฆี่ยนตีลูกด้วยเหตุผลละจ๊ะหลวงพี่หลวงพ่อท่านก็ไม่พอใจเหรอเจ้าคะ ก็ไม่พอใจนะสิก็บอกแล้วว่าเป็นลูกพระเนี่ยเรามาขอลูกจากท่านก็แสดงว่าเด็กที่มาเกิดกับเรานะเป็นลูกท่านรู้หรือเปล่า ตีไม่ได้ด่าไม่ได้ดุหรือเอ็ดก็ไม่ได้ อ่ะถ้าเกิดว่าทำลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะเจ้าคะหลวงพี่ เด็กคนนั้นก็จะป่วยหนักนะสิป่วยจนแทบจะรักษาไม่ได้ต้องมาขอขมาหลวงพ่อรู้หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบเนี้ยสู้อย่าขอเลยดีกว่าถ้าเอาลูกท่านไปแล้วเอาลูกท่านไปเฆี่ยนตีอ่ะรู้หรือเปล่าล่ะทิดเขียวจุ๋มที่หลวงพี่พูดอ่ะเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหจุ๋มค่อนข้างลำบากเลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีลูกมาแล้วสั่งสอนลูกไม่ได้พี่ว่าแบบเนี้ยเราเลี้ยงยากนะครับไม่ใช่ทิดเขียวสั่งสอนได้สิแต่ว่าเฆี่ยนตีไม่ได้ดุด่าไม่ได้เข้าใจประเด็นที่มันถูกต้องด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็เลี้ยงลูกอย่างที่หลวงพี่เขาบอกนี่ละจ้ะพี่เขียว ถ้ายังไงอีฉันกับผัวกราบลากลับบ้านก่อนนะเจ้าค่ะหลวงพี่กราบขอบพระคุณหลวงพี่มากๆนะเจ้าค่ะที่อุตส่าห์มาเตือนดีนะเจ้าค่ะที่มาเตือนไว้ซะก่อนถ้าเกิดว่ามีแล้วเนี่ยไม่รู้ตัวไปตีลูกท่านเข้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมารักษาไม่ได้คงจะเป็นเรื่องใหญ่โตแน่นอนเลยเจ้าค่ะอืมอืมเอาเอาเอาเดินทางโชคดีกันนะโยมนะ หลังจากนั้นไอ้เขียวกับจุ๋มก็เดินทางกลับบ้าน เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจจริงๆครับท่านผู้ฟังเพราะหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาอีกแค่สองเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง จุ๋มก็มีอาการแปลกๆเธอรู้สึกเป็นไข้อ่อนๆแบบไม่มีเหตุผลอะไรอีกด้วยรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเหม็นไปหมดดมอะไรก็เหม็นกินอะไรก็ไม่ได้เป็นอันต้องอ้วกอาเจียนออกมาทุกครั้งจนทิดเขียวสงสารจุ๋มจึงได้พาจุ๋มไปรักษาที่โรงพยาบาล พอแพทย์ทำการตรวจตรวจไปตรวจมาก็พบว่าจุ๋มได้ตั้งท้องซะแล้วครับท่านผู้ฟัง ทิดเขียวกับจุ๋มดีอกดีใจมากที่ทั้งคู่จะมีลูกด้วยกัน พี่เขียวคะดีใจหรือเปล่าวะเราสองคนมีลูกแล้วนะคะดีใจหรือเปล่าคะพี่เขียว ดีใจสิจุ๋มในที่สุดอะความตั้งใจของพี่ก็สำเร็จเนี่ยเห็นหรือเปล่าพี่ขยันทำจุ๋มอะถึงเกิดติดลูกขึ้นมาเห็นฝีมือพี่หรือเปล่าล่ะจุ๋มพี่บอกแล้วว่าขยันทำอ่ะเดี๋ยวก็ต้องมีลูกเขาจนได้อ่ะ อุ๊ยจริงเหรอจ้าพี่เขียว ก็จริงนะสิทั้งหมดนะคือฝีมือพี่ เออพี่เขียวแต่จุ๋มคิดว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นฝีมือของหลวงพ่อขาวหลวงพ่อขาวว่าคงจะประทานลูกให้เราแน่นอนเลยจ้า เออ พี่เกือบลืมไปนะจุ๋ม ว่าเราอะไปบนกับท่านไว้ หรือว่าจะเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเขียวกันแน่ เราสองคนจึงมีลูกในครั้งเนี้ย ใช่นะสิจ้ะพี่ถ้ายังไงพรุ่งนี้ เราไปซื้อผ้าไตรแล้วก็เอาไปถวายหลวงพ่อขาวท่านนะจ๊ะพี่จ้ะเอาอย่างที่จุ๋มบอกเพื่อความสบายใจ ดีแล้วที่จุ๋มเตือนพี่ไม่อย่างนั้นพี่คงเผลอคิดว่าเป็นเพราะฝีมือของตัวเองแน่เลย จนเช้าวันต่อมาไอ้เขียวกับจุ๋มก็เดินทางไปซื้อชุดผ้าไตรที่ร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่วัดแล้วก็เอาผ้าไตรไปถวายหลวงพ่อขาวพระประธานในโบสถ์ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางกลับบ้าน จนเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วเจ็ดเดือนผ่านไปก็ปรากฏว่า จุ๋มได้คลอดลูกออกมาเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักมากครับท่านผู้ฟังหน้าตาเหมือนกับจุ๋มคนเป็นแม่ของเขาอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ดีใจเหลือเกินจ้ะพี่เราได้อยู่ผู้หญิงด้วยอ่ะใช่อ้วนท้วนจ้ำม่ำน่าเกลียดน่าชังเหลือเกิน แล้วจุ๋มจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีละจ๊ะ ก็เอาชื่อพื้นๆก็แล้วกันชื่อจิ๋มนะจ๊ะพี่เขียวดีจ้ะชื่อจิ๋มก็น่ารักดี ดีใช่หรือเปล่าจ๊ะหนูจิ๋มลูกพ่อ จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปเขียวกับจุ๋มก็ดูแลจิ๋มอย่างกับไข่ในหิน ทั้งสองคนไม่ยอมให้ลูกทำอะไรเลย เอาอกเอาใจสารพัดไม่ว่าจิ๋มอยากจะได้อะไรพ่อแม่ก็จะต้องรีบหาให้ แถมจุ๋มกับเขียวยังไม่เคยดุด่าและก็ยังไม่เคยเฆี่ยนตีน้องจิ๋มอีกด้วย จึงทำให้จิ๋มค่อนข้างเป็นเด็กที่แข็งกระด้างไม่มีความเรียบร้อยพูดจาไม่ค่อยเพราะงานบ้านงานเรือนก็ไม่เคยช่วยพ่อช่วยแม่ทำเลยนานวันเข้าก็กลายเป็นเด็กขี้เกียจสันหลังยาว ขนาดว่าจิ๋มกลายเป็นเด็กขี้เกียจแบบนี้พ่อกับแม่ยังไม่เคยว่ากล่าวตักเตือนอีกด้วย เพราะกลัวว่าถ้าหากว่าว่าไปแล้วจิ๋มอาจจะไม่สบายอาจจะเกิดเจ็บป่วยอย่างที่หลวงพี่เคยพูดเอาไว้ยิ่งการทำโทษด้วยการเฆี่ยนตียิ่งแล้วใหญ่เลยพ่อกับแม่ไม่เคยทำโทษจิ๋มเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนในที่สุดเมื่อจิ๋มโตขึ้นอายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีพฤติกรรมของจิ๋มก็เริ่มก้าวร้าวตอนนั้นจิ๋มเรียนอยู่ชั้นม หก ก็มีพฤติกรรมแปลกๆพฤติกรรมของจิ๋มนั้นไม่ต่างจากเด็กผู้ชายที่มีความเกเรเลย จิ๋มเริ่มแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำ น่าแปลกใจจริงๆครับท่านผู้ฟังพฤติกรรมของจิ๋มเหมือนผู้ชายไม่มีผิดแถมบางครั้งความก้าวร้าวของจิ๋มก็แสดงออกมาด้วยการทำร้ายร่างกายเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงก็จะถูกจิ๋มทำร้ายร่างกายแทบจะทุกคนจนครูประจำชั้นทนไม่ไหวจึงได้เดินทางไปหาพ่อกับแม่ของจิ๋ม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีครับคุณครู เออคุณครูมีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย คือว่าอยากจะมาพูดคุยเรื่องของจิ๋มนะคะ ทำไมเหรอครับคุณครูลูกสาวของผมมีอะไรเหรอครับ คือว่าเออคุณพ่อคะที่บ้านเนี่ยคุณพ่อรู้สึกว่าจิ๋มมีพฤติกรรมแปลกๆหรือเปล่าคะ เรื่องอะไรเหรอครับคุณครูที่ว่าแปลกอ่ะ อย่างเช่นเอ่อชอบใช้กำลัง แล้วก็สูบบุหรี่ที่บ้านเนี่ยไม่ทราบว่าจิ๋มมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าคะ ก็ไม่นี่ครับไม่มีครับทำไมเหรอครับคุณครู ก็ที่โรงเรียนน่ะจิ๋มน่ะมีพฤติกรรม ทะเลาะตบตีกับเพื่อนเป็นประจำเลยค่ะ แถมมีบ่อยครั้งที่จิ๋มมาสูบบุหรี่ในห้องน้ำคุณครูจับได้บ่อยครั้งเลยนะคะคุณพ่อ เออผมคิดว่าคุณครูคงจะเข้าใจผิดกันมั้งครับ ลูกสาวผมไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับลูกสาวผมเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วยิ่งเรื่องบุลงบุหรี่เรื่องยาเสพติดแต่ละอย่างบอกเลยครับว่าไม่มีครับ ลูกสาวผมไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้นเลยอย่าว่าแต่บุหรี่เลยครับแค่เดินดมควันลูกสาวผมก็จะอ้วกแล้วไอ้ของแบบนั้นน่ะเธอไม่ยุ่งเกี่ยวหรอกครับคุณครู โอ้โหคุณพ่อคุณพ่อเข้าข้างลูกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ คุณครูอย่าพูดอย่างนี้นะครับผมพูดความจริง ถ้ายังไงผมว่าคุณครูกลับไปดีกว่าเดี๋ยวเรื่องลูกของผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไต่ถามเองเชิญครับผมไม่ว่างคุยสักเท่าไหร่ ผมมีธุระอย่างอื่นต้องทำผมคุยกับคุณครูได้เพียงแค่นี้นะครับ ค่ะคุณพ่อถ้าอย่างนั้นคุณครูกลับบ้านก่อนก็แล้วกันนะคะ คงจะมีอะไรก็คงจะไม่กล้ามาตักมาเตือนแล้วล่ะค่ะดีครับไม่ต้องมาไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาครับลูกผมผมดูแลเองได้ครับ และหลังจากที่คุณครูกลับไปแล้วจิ๋มก็เดินทางกลับมาถึงบ้าน ขนาดจิ๋มเดินทางกลับมาถึงไอ้เขียวก็ไม่ยอมว่ากล่าวตักเตือนอะไรลูกมันเลย หนำซ้ำสองผัวเมียคู่นี้ยังให้ท้ายลูกอีกด้วย จนนานวันเข้าพฤติกรรมของจิ๋มก็ไปสุดกู่ไปแบบกู่ไม่กลับหลังจากที่จิ๋มเรียนจบชั้นม หก แล้วเธอก็ไม่เรียนต่อ และจิ๋มก็หันหน้าเข้าสู่ด้านมืด เขาก้าวเท้าเข้าสู่วงการของยาเสพติดเต็มรูปแบบตั้งแต่ยาบ้ายาไอซ์ไอเรื่องเหล้ายาปลาปิ้งภายนอกนี่ถือว่าเป็นเรื่องเล็กมากยาเสพติดชนิดร้ายแรง จิ๋มก็ลองมาแล้วทุกชนิด ถึงแม้ว่าพ่อกับแม่ของจิ๋มจะรู้ว่าพฤติกรรมจิ๋มเป็นแบบนี้แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ยอมว่ากล่าวตักเตือนอะไรจิ๋มเลยกลัวว่าลูกจะป่วยกลัวว่าลูกจะไม่สบายกลัวว่าลูกจะเลี้ยงยากนั่นแหละครับท่านผู้ฟัง และแล้ววันหนึ่งความฝันที่ไอ้เขียวและจุ๋มอยากให้จิ๋มเป็นเจ้าคนนายคนก็ต้องสิ้นสุดลง พอเมื่อวันนั้นในขณะที่จิ๋มกำลังเสพยาบ้าอยู่บนบ้านนั้นก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สนธิกำลังกับฝ่ายปกครองเข้ามาปิดล้อมบ้านของไอ้เขียวและจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเข้าจับกุม และจิ๋มก็ถูกจับกุมโดยละม่อมด้วย เอ้ยคุณตำรวจทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยมีหมายค้นอะไรเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีๆก็มาจับลูกสาวผมอ่ะ เออในเขียว เราสืบทราบมานานแล้วว่าจิ๋มเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแถมยังเป็นเอเย่นรายใหญ่ในการค้ายาบ้าอีกด้วยเราสืบมานานแล้วก่อนที่จะทำการจับกุมในครั้งนี้ เอ้ยพูดเป็นเล่นนะลูกของผมเป็นเด็กดีจะตายเรียนจบม หก ด้วยเนี่ย drop เรียนแค่ไม่กี่ปีปีหน้าผมก็จะส่งลูกผมไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วคุณตำรวจมาจับแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเด็กมันตั้งใจเรียนขนาดเนี้ยฮะ ในเขียวเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะตรวจพบยาเสพติดจำนวนมาก เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการตรวจปัสสาวะของน้องจิ๋มในเขียวกล้ารับประกันหรือเปล่าล่ะว่าน้องจิ๋มอ่ะปัสสาวะของเธอจะไม่เป็นสีม่วง รับประกันเลยลูกของผมอ่ะไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่นอนน่ะ และในครู่ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการตรวจปัสสาวะของน้องจิ๋มก็ปรากฏว่าฉี่น้องจิ๋มเป็นสองขีดหรือที่เขาเรียกว่าเป็นสีม่วงนั่นเองครับ นี่ไงครับในเขียวฉี่ของน้องจิ๋มเป็นสีม่วงเห็นหรือเปล่าล่ะครับ เอ้ยฉี่สีม่วงลูกผมกินน้ำดอกอัญชันนะสิถึงเป็นสีม่วงอ่ะ อ่ะ แล้วที่น้องจิ๋มกัดเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่นั่นล่ะครับไม่ใช่อาการดีดยาบ้าหรอครับเอ้ยดีดยาบ้าอะไรลูกผมฟันเป็นแมง กัดฟันเคี้ยวฟันกรอดกรอดมันก็เรื่องธรรมดานี่นะ แล้วทำไมตอนที่ตำรวจทำการเข้าจับกุมน้องจิ๋มถึงจะวิ่งหนีล่ะครับในเขียวถ้าหากว่าบริสุทธิ์จริงเอาก็เด็กมันรีบวิ่งไปติวหนังสือ คงจะกลัวเอ็นทานปีหน้าไม่ทันน่ะลูกผมอ่ะก็คงไปติวหนังสือนั่นแหละคุณตำรวจ เออผมคิดว่าที่น้องจิ๋มติดยาแล้วก็หันหน้าเข้าสู่ด้านมืดเรื่องยาเสพติดเนี่ย คงไม่ใช่เพราะใครที่ไหนหรอกครับ คุณตำรวจพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ คงจะเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่ตามใจจนเกินไปนั่นแหละครับเอ้ย พูดอย่างนี้ไม่ได้นะน้องจิ๋มลูกสาวผมมาเป็นลูกพระ ลูกพระเขาห้ามดุด่าว่ากล่าวห้ามเคี่ยนตีอ่ะรู้หรือเปล่า ไม่จริงหรอกครับคุณพ่อ ลูกพระหรือลูกใครอ่ะก็ว่ากล่าวตักเตือนได้หมดลงโทษได้ตามเหตุผลสมควรครับ นี่คงเป็นเพราะในเขียวตามใจลูกจนเกินไปนั่นแหละครับลูกถึงกลายเป็นอย่างนี้ ใช่แล้วล่ะพี่เขียวคงเป็นอย่างที่ตำรวจเขาพูดนั่นแหละ เราอะตามใจลูกเกินไปอยากได้อะไรก็หาให้มัน ก็จุ๋มบอกพี่นี่ว่าให้ตามใจลูกอ่ะ ก็ใช่ เราตามใจแต่เราตามใจเกินไปอะพี่เขียว โธ่เอ้ย แล้วนี่จะติดคุกกี่ปีคะเนี่ยคุณตำรวจ ก็ อยู่ที่ศาลท่านจะตัดสินแล้วครับแต่คงหลายปีแน่นอนเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดน้องพ้นโทษมาแล้วก็ค่อยปรับปรุงแก้ไขกันใหม่ ค่อยๆบอกค่อยๆสอนกันใหม่นะครับในเขียว พี่จุ๋ม ค่ะ คุณตำรวจขอบคุณมากๆนะคะ โธ่คนกันเองดันมาจับกันได้คุณตำรวจ มันจำเป็นครับพี่จุ๋มก็น้องจิ๋มอะขายยาบ้าให้กับวัยรุ่น ขายยาให้กับเยาวชนในพื้นที่ทำให้หลายๆคนต้องเสียอนาคตไป เรื่องแบบนี้ผมปล่อยผ่านไม่ได้หรอกครับ ค่ะ คุณตำรวจ จุ๋มเข้าใจค่ะ และหลังจากนั้นจิ๋มก็ได้ติดคุกเป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียว นี่แหละครับท่านผู้ฟัง การรักลูกแบบไร้เหตุผล การเชื่อและศรัทธาอะไรแบบงมงาย แบบหลับหูหลับตาเชื่อ ไม่มีลูกคนไหนหรอกครับ ที่ประสบความสำเร็จโดยที่พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนหรือว่ากล่าวตักเตือน แล้วก็ไม่ลงโทษตามเหตุสมควร ทุกความสำเร็จของลูก พ่อแม่นั่นแหละครับ ที่เป็นบันไดขั้นแรกของความสำเร็จของลูก ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ